แฟนฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าพบกับสถานีเมธิชัยนะครับ ใน Series เพื่อสุขภาพ อี พี ที่สองนะครับ เรายังอยู่กันในช่วงของสุขภาพช่องปากและฟันนะครับ หลังจาก Series แรกนะครับวันนี้ที่เราเห็นเกี่ยวกับการแปรงฟันนะครับ เราก็จะมาดูเจาะลึกกันในเรื่องของแปรงเลยนะครับ อ่าวันนี้เราก็ได้ใช้เอาแปรงสีฟันที่เราใช้แล้วและก็ล้างแล้วนะครับ ที่เคยใช้อยู่ มาห้าอันด้วยกันนะครับ เราจะทดสอบด้วยกันสามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแต่ละอย่างว่าเฮ้ย แปรงสีมีเทคโนโลยีในการยึดถ่านแปรงยึดขนแปรงกับถ่านเนี่ยยังไงมั่งนะครับ อ่า เพื่อนสังเกตเห็นได้ไหมครับ นี่คือแปรงสีฟันนะครับ เราพบว่าเอ้ยทั้งสี่อันเนี้ย อ่ามันมี ใช้เทคโนโลยีการยึดขนแปรงนะครับ โดยการ เอาแปรงเป็นเส้นๆนะเอาขนแปรงเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็ยึดด้วยแผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ไอ้นี่จะเป็นยี่ห้อสุดท้ายนะครับ เราจะพบว่า เขายึดเป็นช่ออะครับ มันจะอยู่เป็นช่อๆเลยโดยที่ไม่แยกกระจายนะครับ แล้วก็ไม่มีแผ่นเหล็กในการช่วยยึดนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยีในการล่อโดยที่ขึ้นรูปจากด้านล่างเลยนะครับ โดยที่ว่า ไม่ต้องใช้อะไรเป็นตัวช่วยยึดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปชัดเจนไว้ให้นะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทดลองอีกสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ เอ้ยไม่ใช่ดิเรื่องที่สอง <laughs> จะเห็นเกี่ยวกับ ขอบแปรงนะครับว่า มันต้องสามารถ อ่า อันนี้แบบที่สองนะครับ ใช้แรงกดเยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่งอเลยมันแข็งมากครับ อันนี้แบบที่สามนะครับ แบบที่สี่ งอไม่ได้เลยครับทุกคน แล้วก็อันนี้แบบสุดท้ายนะครับ เฮ้ย มันนวลนุ่มมากเลยอะ มันแบบกำลังดีอะอันนี้ก็คือแบบ เป็นถ่านขอบแปรงที่สามารถให้ตัวได้นะครับ เวลาเราทู่ลงไปกับกับฟันกับเหงือกเราเนี่ยมันจะไม่ไม่ทำให้เหงือกเราได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมอยากให้ดูนะครับ ที่มันน่าทึ่งมากๆเลยทุกคน ก็คือ อ่าขนาดของสันแปรงนะครับ แค่จะขึ้นภาพนิ่งให้ดู นี่เห็นไหมเราเห็นว่ามันแต่ละยี่ห้อนี่จะมีความหน้าบางไม่เท่ากันนะครับ อ่าแต่ถือไอ้ไอ้เจ้าเนี้ยบางมากๆเลย มันจะบางมากกว่าเพื่อน <laughs> อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีก็คือมันสามารถที่จะแทรกซึมเอ่อสอกซ้อนลึกเข้าไปได้ถึงฟันชั้นในสุดนะครับ โดยที่ไม่ทำให้กระพุ้งแก้มเราได้รับบาดเจ็บนะครับ ถือว่านุ่มนวลแล้วก็เป็นกันเองมากเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเห็นชัดๆนะครับ ขนแปรง ขนแปรงที่ว่ามันยุ่ยไปเป็นเส้นๆๆๆเลยนะครับ อันนี้คือสี่อันรวมกันนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นโลหะนะครับ ที่เขาใช้ยึด นะส่วนอันนี้เป็นขนแปรงของแปรงสีฟันอันที่ห้านะครับ ยุมันลูกแบดมินตันเลยทุกคน เป็นจอเป็นจออันเนี้ยเป็น นะครับ อ่า เนี่ยนะครับแปรงอันที่ห้าของเรานะครับ ที่ชื่อว่ากลิตเตอร์ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน การดูแลช่องปากและฟันตัวจริงเสียงจริงนะครับ อี พี ที่สอง Series เพื่อสุขภาพเรื่องช่องปากและฟันนะครับ วันนี้สถานีเมธิชัยจะนำเสนออะไรต่อไปนะครับ เราติดตามได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ